นะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะระวังจะปิวอีก นะคะสวัสดีค่ะวันนี้วินนี่ นะคะ น้องเฟิร์นร้องทำไมไม่ได้ร้องค่ะค่อยสบายหูไม่มีเสียง นะคะขอบคุณค่ะ นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ นะคะไม่ได้ยินเสียงค่ะแม่ นะคะได้ยินเสียงไหมคะทุกคน186สวัสดีค่ะวีนแรงเกินแต่ต้องวีนอ่ะ นะคะ ตีตั๋วบินเลยน้องเฟิร์นแม่สนใจคอแล้วครูแพรวไหม นะคะขอบคุณที่เป็นความสุขให้หนูเป็นกำลังใจให้แม่น้องเฟิร์นผิวหน้าสวยขึ้นไหม สวัสดีค่ะ สนุกมากค่ะแม่เมื่อกี้ นะคะสวัสดีค่ะนะคะเข้ามานะคะทุกคนอยู่ข้างแม่เสมอจาก FC สมัยแม่สวยจริงๆขอบคุณค่ะ นะคะขอบคุณมากเลย นะคะขอบคุณค่ะ แม่ไม่ได้ไปรังสิต200กว่าคนกับสวัสดีค่ะสวยเหมือนน้องทรายเลยครับแม่เอาพลังบวกกับแม่อีกสักรอบไหมแม่น้องเฟิร์นไม่เปิดให้ผมขึ้นไปเลยใครอะ อ้าวกาฟิลกาฟิลมา กาฟิลมาค่ะ ขอมาเลยกาฟิล นะคะ กาฟิลมาเลยค่ะ ชอบพลังมาก แม่เอาเสียงแม่ไปทำคลิปตัวเองขออนุญาตนะคะแม่ได้ค่ะ นะคะ ได้ค่ะได้ค่ะเอาไปเลยค่ะเสียงนั่งรถอยู่อะครับเดี๋ยวรอ มาขอมาเลยกาฟิลอยากนั้นด้วยมาค่ะ นะคะสวัสดีแม่ไปเยี่ยมน้องพีมไหมนะคะ ไม่ค่ะ สวัสดีค่ะมาฟังแม่มีความสุขต่อค่ะแม่ นะคะสวัสดีนะคะเดี๋ยวมานะคะขอไปกินน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
เออเดี๋ยวบอกมานี้บอกมานี้ ว่ารถอยู่ไหนนิกกี้ พูดเกินมาอะไรมาอยู่ไกล
เวลาแวะ
ไม่ตามเลยนิกกี้
โทรศัพท์เนี่ย
มา
เวลา
ออกมาที่ดู เออ
โทรศัพท์ค่ะ
เออ ลงไปช่วยพ่อขอที่อยู่
<laughs> อ่ะต่อค่ะ เปรียวแล้วใช่ไหม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมใจเย็นๆนะแม่ นะคะปลิวไปแล้วนะคะทุกคนพี่ขอพักก่อนได้ไหม ครูสั่งการบ้าน นะคะ100กว่าคนเนี่ยขอพักก่อนได้ไหมเพราะว่าวันนี้ไลฟ์มาราธอนมาก นะคะขอพักก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาขึ้นไลฟ์กันต่อนะคะทุกคน นะคะพี่ คอแห้งจริง นะคะเดี๋ยวค่อยมาขึ้นไลฟ์ต่อนะคะ นะคะเดี๋ยวค่อยมาขึ้นไลฟ์นะคะเครื่องร้อนมากเลยอ่ะ นะคะเดี๋ยวค่อยมาขึ้นไลฟ์นะคะเครื่องร้อนมากเลยอ่ะ เลยอ่ะ